สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ออกมาถึงไม้แล้วนะครับ เมื่อนี้ก็เป็น วันที่สิบแปดกันยา วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดกันยาสองห้าหกเจ็ดออกมาตอน เวลาสองโมงสิบสามนาทีครับอาจารย์ สวัสดีอาจารย์ไหม เอาตัวไหนมาเมื่อนี้
คำเถา
เอาเจ้าเทานะครับอาจารย์ไหมเอาเจ้าเทามา
มาเรียบร้อยรอเพิ่น
เทา เจ้าของข่ายคู่ร้ายนกตัวนี้
จักสิขันบ่ขันดอก
บขันแต่มันไม่แต่คู่อาจารย์คู่ร้ายหลายนกเจ้าเทาตัวนี้นก ตัวยืนตัวข่ายเรา นะครับ อากาศ แดดดีครับตอนเช้าๆมื้อนี้ จังมา ลุ้นกันนะครับว่าจะมีนกป่าเขามารวมนกตอวอนะครับมื้อนี้ อากาศดีครับมื้อนี้แดด นะครับ นกป่าก็มีขันอยู่นะครับอาจารย์ นกเสียงกลาง ปลาก็เริ่มลงดีลงตอนเลยอาจารย์ ตีนสนั่นนะครับอยู่ในดี นะครับ สนั่นเลยปลาคอนะครับ เขาดีเขาตอน ครับผมก็จะใส่ กับอาจารย์ไม้อยู่เแถวเถิงนะครับอาจารย์ เดี๋ยว พระอาจารย์ขึ้นไปใส่ หิมเรานะครับ ใส่กลางทงบ่ได้ครับน้ำร้ายอาจารย์ฝนตกไหม น้ำร้ายครับ เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ฝนตกแห้งทั้งลมทั้งฝนนะครับตกแห้งได้ช่วงค่ำนะครับ ครับผมจะใส่เลาะบริเวณหิมป่าเนี่ยนะครับแถวกกบากนี่
ในรอบสี่สิบปีจังนี้
ครับมาครับอาจารย์มากินข้าวนำกันนะครับ
กล้วยออกลูก กล้วยออกลูกลูกสร้างอุดร
น้อง น้องคุ้ยครับ อาจารย์
ลูกของสร้างอุดร
เอามา
อืมก็บอกหลาย
ให้อาจารย์ซักกินอาจารย์ไหมครับน้องคุ้ยมีแต่ไข่ซ้ายใหญ่ๆอาจารย์ ครับ ครับมาเด้อครับ อาจารย์กินข้าวนำกันกับอาจารย์ไหม
อืม ไอ้
ครับ
ต้องมาไข่ซ้าใหญ่ๆล่ะเอ้า นี่ไปทางคนเรื่องทีละ
อาจารย์ครับไอ้ เมื่อนี้ โมมานนะครับใส่นก ใส่นกหาค้อนนะครับนี่ตะ คนมาพามาเพ่นผ่านนะครับอาจารย์ ค้อนที่หกนะครับนี่อาจารย์ค้อนที่หก บ่มีคนมาพาก็จัดไปเลยนะครับ นกเข้ากันกับคนมาพานะครับ ตอนสัก ตอนคำบ่มีคนพา จัดนะครับนกเสียงหน่อยอาจารย์ เขาจะซี่ยอดนะครับ อากาศก็ดีดีอาจารย์มัน แต่ว่าพอสงัดนะครับเจ้าของหน้าเพิ่นร้ายนะครับเพ่นผ่านแถวทั้งภาคอีสานอาจารย์ คนร้ายนะครับน้ำทงหน้า นกจะเข้ากันกับคนมาพานะครับ เขาครับเสียงหน่อยอาจารย์ ครับ นกเสียงหน่อย